สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบ กันเป็นวันอาทิตย์ก็เสื้อสีแดงคงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะในวันที่เจ็ด ในรายการซึ่งต่อไปจะเป็นรายการทิศทางประเทศไทย อันนี้ก็เราเป็นการทดลองออกอากาศในนามพีซทีวี เมื่อวานนี้เราคุยกันเรื่อง นอกจากแนะนำว่าทิศทางประเทศไทยจะพูดเรื่องใหญ่ๆนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยเส้นทางที่ก้าวไปเนี่ย มันจะมีการ ดึงการผลักกัน นะระหว่าง ปัญหาการเมืองการปกครองเศรษฐกิจสังคมเป็นอย่างไร พอดีมันมีเรื่องที่เข้ามาในเรื่องจำนำข้าว เรื่องปปช. ก็เป็นเรื่องที่เราก็เลยถือเป็นกรณีตัวอย่างในการที่จะมานั่งศึกษาเรื่องของทิศทางประเทศไทยข้างหน้า ว่าเศรษฐกิจของเราเนี่ยคุณจะเอายังไง แน่นอนขณะนี้มีคนส่วนหนึ่งบอกไม่ชอบประชานิยม แล้วก็บอกว่า จำนำข้าวเป็นประชานิยมอ้าวแล้วประกันราคาข้าวอ่ะ ประกันราคาข้าวเป็นประชานิยมหรือเปล่ามันก็เป็นประชานิยมถ้าคุณจะเรียกอย่างนั้นแล้วประชานิยมคืออะไร ถ้าบางคนก็ความจริงของ populist populist ในภาษาอังกฤษนะฮะมันมันก็ไม่ค่อยตรงแต่ว่าประชานิยมในประเทศไทยในความหมายที่คุยกันเนี่ยมันมีความหมายกึ่งดูถูกดูหมิ่นว่าเป็นนโยบายที่ออกมาให้ประชาชนชอบแล้วก็เรียกว่าประชานิยม แต่ถามว่าคุณเป็นรัฐบาล คุณได้รับเลือกมาจากประชาชน แล้วคุณจะทำนโยบาย เวลาคุณเลือกตั้งเวลาคุณไปสมัครคุณก็ต้องนำเสนอนโยบายชุดที่ประชาชนเขาชอบใจ อย่างเช่นในกรณีของพรรคเพื่อไทยคุณยิ่งลักษณ์ จำนำข้าวก็เป็นนโยบายสำคัญในสมัยคุณทักษิณ ก็นโยบายสามสิบบาทรักษาโรคก็สำคัญ มาถึงของคุณ ยิ่งลักษณ์ก็จำนำข้าว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะก็เป็นนโยบายสำคัญ แล้วพอเวลาเขามาเป็นรัฐบาลแล้วเขาต้องทำไหมล่ะตามรัฐธรรมนูญก็ต้องทำไม่ทำผิดไหมผิด ผิดรัฐธรรมนูญด้วยนะ ก็ถ้าถ้าไม่ทำก็ต้องถูกฟ้อง สมมติเกิด มีการเปลี่ยนก็ต้องมี หาเรื่องอ่ะคนหาเรื่องก็ต้องบอกอีกว่าเฮ้ยไม่ทำตามนโยบายนี่แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าสัญญากับประชาชนนั้นสำคัญยิ่งดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีเวลาต่อไปเนี่ยเราก็คงจะต้องมาอธิบายระหว่างประชานิยมสวัสดิการนะเศรษฐกิจการตลาดเศรษฐกิจวางแผนลงไปสู่รายละเอียดแต่บอกได้เลยว่าประกันราคาข้าว ก็ประชานิยม ประชานิยมแต่ว่ายังยึดเศรษฐกิจการตลาด ไม่ทำให้พ่อค้าลำบากพ่อค้าข้าวก็กดราคาได้ตามสบายเพราะว่าไม่ว่าจะกดราคาเท่าไหร่ รัฐบาลก็จ่ายให้ชาวนารัฐบาลก็เอาเงินภาษีเนี่ยจ่ายให้ชาวนา ตัวเองก็กดราคาข้าวตามบายค้าขายตามสบาย นั่นแหละคือประกันราคาข้าวส่วนจำนำ พ่อค้าข้าวเดือดร้อนมากเดือดร้อนมากเพราะว่าพ่อค้าข้าวไม่สามารถที่จะทำการค้าระหว่างประเทศได้เหมือนเดิมเพราะว่าพูดกันตรงๆรัฐกลายเป็นผู้ ค้ารายใหญ่ ค้ารายใหญ่เขาต้องมาซื้อประมูลซื้อจากรัฐแต่ในความเป็นจริงในช่วงนี้อาจารย์ก็ไม่เห็นไม่มีใครเดือดร้อนเลย นะไม่เห็นมีใครเดือดร้อนก็คือก็เห็นมีการประมูล ประมูลข้าว ก็ออกไปขายกันได้ แต่ว่าถ้าเป็น รัฐบาลที่ไม่ชอบก็จะไปอีกแบบหนึ่งทีนี้พอมาพูดเรื่องจำนำข้าวเนี่ยเราก็พูดต่อเพราะมันมีแง่น่าสนใจนะน่าสนใจก่อนที่เราต่อไปในรายการทิศทางประเทศไทยเราจะไปลงเรื่องปัญหาหลักๆเนี่ยละเอียด เราก็เอาข่าวเฉพาะหน้านี่แหละ เมื่อวานที่เราพูดถึงคุณวิชา นะเราก็ขอพูดคำพูดของคุณวิชานี่ที่มามติชนออนไลน์ วันที่หกกันยา นายวิชามหาคุณพูดที่ สนามบินน้ำ นะที่ปปชสนามบินน้ำนนทบุรี ในฐานะกรรมการผู้รับผิดชอบแถลงถึงกรณีอัยการสูงสุดที่ตอบโต้กันน่ะเมื่อวานเราพูดไปแล้วก็บอกว่า รู้สึกเห็นใจท่านอสส อันนี้เราเอามารีรันคำพูดของคุณวิชานะเพราะขณะนี้สถานะท่านงอนแง่นมาก จะเห็นได้เลยว่าท่านอสสคนก่อนก็ถูกปลด กลางอากาศทางโทรทัศน์ตอนเวลาสองทุ่มอย่างนี้น่าเห็นใจหรือไม่พูดอย่างนี้แปลว่าอะไร ถักถางเสียดสีใช่หรือเปล่าเอาคสช.ก็ไปพิจารณาดูอย่าดูแต่ว่าฝ่ายประชาชนนะ ฝ่ายข้าราชการองค์กรอิสระ เสียดสีกันเองอ่ะตอนนี้ เสียสีกันเองอย่างนี้ยั่วยุทำให้เกิดความขัดแย้งไม่ปรองดองหรือเปล่าก็ไปดูด้วย ดังนั้นอย่าไปรุกเร้าท่านอสสมากเลยประชดต่ออีกเพราะน่าเห็นใจจริงๆความจำเป็นจำใจหรืออะไรต่ออะไรที่จะเกิดขึ้นนั้น เราในฐานะที่เป็นองค์กรในกระบวนการยุติธรรมยุติธรรมด้วยก็ต้องขอแสดงมุทิตาจิต อย่างไรก็ตามยืนยันว่าปปชไม่ได้ส่งหลักฐานอ่อนไปให้อสสนะเห็นไหมนี่ประชด ประชดว่า ลูกพี่ถูกปลดลูกน้องก็เลยหวั่นไหว นะ พูดแล้วมันได้อะไรตรงนี้ พูดแล้วได้อะไรก็ก็ถามหน่อยถามนายวิชามหาคุณคุณอยู่ปปชนะคุณพูดได้ไง สำหรับกรณีในเรื่องหลักฐาน ก็พูดหมายความว่าสำหรับประเด็นนี้ทนายยิ่งลักษณ์ก็เคยเสนอประประเด็นนี้มาด้วยนะเพราะนั้นเราจะไม่พูดเรื่องอื่นแล้วนะคะเอาที่พูดประชดประชันมาก็แล้วกัน เมื่อวานเราพูดแล้วว่าถ้าถ้ารู้รายละเอียดเห็นหลักฐานท่านอาจไม่ทำคดีต่อแต่เป็นลมล้มคว่ำไปเองนั่นไปว่าอสสเขาทำไม นะ ถ้าอสสได้เห็นหลักฐานที่จะส่งตามไปอีกนี้ท่านอาจไม่ทำคดีต่อแต่เป็นลมล้มคว่ำไปเลยเพราะมันเหลือกำลังรับจริงๆเพราะมันสุดยอดแล้ว ก็ท่านส่งไปสินะส่งไปสิใครเป็นลมก็ให้มันรู้ไป นะมันไม่ไม่จำเป็นต้องประชดประชัน และประชาชนเขาก็อยากรู้ นะคะ ประชาชนเขาอยากรู้ว่าไอ้ที่โกงเนี่ยโกงจริงๆหลักฐานเป็นยังไง นะ ดิฉันจะไม่พูดในรายละเอียดตรงต้าในบางอย่างก็เห็นว่าวิทยากร คนอื่นๆก็ได้พูดไปแล้ว เช่นคุณหมอเหวงก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดที่อ้างว่าโกงหรือเรื่องหลักฐานต่างๆนั้นก็ได้พูดไปแล้วส่วนหนึ่ง เราก็จะมาพูดในประเด็นอื่นนะคะ นี่ยังไปชดอสสต่อนะ พูดด้วยความเห็นอกเห็นใจพูดตรงๆเราสวดมนต์ทุกวันให้อสสอยู่รอดปลอดภัย พูดอย่างนี้หมายความว่าไง หรือปปชรู้สึกตัวเองนี่มันอยู่รอดปลอดภัยแล้วเลยสวดมนต์ให้คนอื่น นะ ถ้าตกลงกันได้อยากให้อสสฟ้องแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆปปชจะต้องดำเนินการเองนะ แปลว่าเฮ้ยลือ นะไม่ไม่ฟ้องก็ไม่ฟ้องเดี๋ยวอัวฟ้องเอง นะ หลังดูที่อสสแถลงข่าวดูเหมือนจะถอดใจแล้ว เอาพูดง่ายๆว่าประชดประชันกันมากก็เอาพอ หอมปากหอมคอให้พี่น้องได้เห็นว่า องค์กรอิสระประเทศไทยในยามนี้โดยเฉพาะปปช.ท่านมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากแล้วก็ไปสวดมนต์ให้ อัยการสูงสุดนะคะส่วนข้อแก้ตัวเรื่องอื่น นะส่วนข้อแก้ตัวเรื่องอื่นเช่นผู้ร้องอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสุเทพเทือกสุบรรณเกี่ยวกับการสั่งการสลายการชุมนุมที่วันก่อนศาลได้บอกว่าก็เป็นหน้าที่ปปช.นั้นเนี่ย ข้อข้อแก้ตัวว่าอย่างไร นะ ก็คือ อยู่ในระหว่าง อันที่จริงยังไม่ได้พูดเรื่องประกันทำไมไม่พูดเรื่องประกันข้าว นะ เพราะฉะนั้นก็ เราก็รอดูกันต่อไปนะคะที่น่าสนใจก็คือจะพูดประเด็น องค์กร เพิร์ก พี อี อาร์ ซี นะ ทำไมให้คะแนนเสียงบูบูก็คือโห่ไล่ปปช.ไอ้นี่เขาไม่ใช่องค์กรในประเทศไทยนะองค์กรในประเทศไทยไม่มีใครกล้าโห่ไล่ปปช.นะคะ อันนี้ เอามาจาก การต่อต้านคอร์รัปชันเอเชียเอเชียนะไม่ใช่ประเทศไทย เป็นการจัดลำดับอันดับองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันในเอเชีย ของบริษัทที่ปรึกษา Political Economic Risk Consultancy Limited หรือ เพิร์ก ที่ตีพิมพ์ในจดหมายข่าว Asian Intelligence ฉบับล่าสุดเมื่อวันที่สาม กันยายนมีการจัดอันดับให้ปปช.ประเทศไทย อยู่ในอันดับสุดท้าย ในอันดับสุดท้ายนะโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งในสิบสององค์กรหลักในการต่อต้านคอร์รัปชันของประเทศเอเชียที่ได้รับการประเมินและตีพิมพ์คำว่าบู บี โอ โอ บู ที่น้องรู้จักเสียงโห่ไหมฝรั่งเวลาโห่มันร้องบู นะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยพิมพ์คำว่าบูลงไปเป็นการโห่ไล่ปปช.แต่ว่าลุกขึ้นยืน ปรบมือให้กับคณะกรรมการกวาดล้างคอร์รัปชันของอินโดนีเซียที่ถือว่าได้คะแนนสูงสุดในกลุ่มอาจารย์ก็อยากจะปรบมือเอาปรบมือให้คนเดียวก็ได้นะคะก็คือปรบมือตามก็คือเขาโห่ปปช.ประเทศไทย แต่ว่าปรบมือให้กับ องค์กรกวาดล้างคอร์รัปชันของอินโดนีเซีย นะคะอันนี้เนี่ย เราบอกแล้วว่าโลกนี้มันแบนนะคะเขาพูด นะ เขาพูดมา ในต่างประเทศมันก็ได้ยินมาในประเทศไทย และพูดในประเทศไทยมันก็ได้ยินต่างประเทศ และที่เขาจัดอันดับเนี่ยเขาไม่ได้จัดลอยๆนะ เขาต้องมีหลักฐานจริงๆนะมีคำพูดบางคำพูดน่าสนใจก็คือว่า แม้ว่าประเทศไทยจะไม่ใช่ประเทศที่มีการคอร์รัปชันมากที่สุดเมื่อมองระยะยาว แต่องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันไทยกลับเป็นองค์กรที่ถูกใช้ในทางการเมืองมากที่สุด แทนที่จะใช้ ในการต่อสู้กับคอร์รัปชัน กับใช้ในการช่วยเหลือต้องขออภัยนะ อันนี้เป็นความคิดของเขาสำหรับคอสอชอว่าปอปอชอ นะทำการช่วยเหลือ พูดตรงๆว่า ฝั่งที่ไม่ใช่รัฐบาลเดิม ทำการทำลายความน่าเชื่อถือของนักการเมืองที่ถูกขับออกจากตำแหน่งไป และป้องกันไม่ให้คนเหล่านี้กลับมาก่อปัญหาทางการเมืองได้อีกปอปอชอไม่ได้รับเอาแนวทางใดๆที่จะต่อสู้กับการทุจริตคอร์รัปชันอย่างเป็นระบบ ได้ยินหรือเปล่าคะปัญหาคอร์รัปชันในประเทศไทยทำท่าว่าจะคงอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่เปลี่ยนตัวผู้รับผลประโยชน์เท่านั้นอันนี้เป็นแง่คิดขององค์กรเพิร์กและองค์กรถามว่าอันดับสองจากอินโดนีเซียคือประเทศอะไร ฮ่องกงค่ะ ต่อต้านคอร์รัปชันได้เป็นอัน